สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับดามิงเช่นเคยนะครับกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมา ชมนะครับวิธีการนะครับผสมเกสรต้นโชคเก้าชั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ผสม ตามภาษาสารคดีบ้านนาเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นต้นโชคเก้าชั้นน่าจะสามสีนะครับเพราะว่ามันมันมีสีชมพูปนมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แบบนี้แบบนี้ นี่ วิธี ผสมต้นโชคเก้าชั้นให้ติด ผลนะครับผมก็ใช้วิธีนี้ นานแล้วนะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นอดอกที่เป็นสมบูรณ์เพศนะครับเพราะว่าเวลาเราลูดเกสรนะครับเหมือนว่าเกสรตัวผู้นะครับมันจะตกลงไประหว่างมันจะเป็น ไอช่องๆแบบแฉกๆนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราลูดแบบนี้นะครับเกสรตัวผู้ก็จะ ผสมกับเกสรตัวเมียนะครับในร่องนั้นนะครับแล้วมันก็จะติดผลนะครับท่านผู้ชมครับผมก็รูดแบบนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครมีสองฝัก สองฝักที่พร้อมแบบนี้เหมือนกันนะครับก็สามารถรูดอีกฝักหนึ่งไปใส่อีกฝักหนึ่งก็ได้นะครับรูดแบบนี้เลย ก็รูดเอาเกเกสร ตัวผู้แบบนี้เลยครับ มันจะเป็นละอองเป็นเหมือนละอองเรนูตัวนี้นะครับ มันก็จะ ไอเข้าไปชอนชัยต้นแบบมันจะเป็นเหมือนเป็นร่องๆนะครับเป็น ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นลายๆเป็นเส้นๆเป็นตะปุ่มตะปุ่มแบบนี้นะครับเวลาเรารูดมันก็จะตกลงไปตรงร่องแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมครับมันก็จะติดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม ไอ้ที่ผม รูดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ที่จริงต้นนี้ก็กำลังมานะครับแต่มันไม่เท่ากันกับต้นนั้นนะครับถ้ามันเท่ากันผมรูดใส่กันเลยนะครับอันนี้เป็นด่างขาว ด่างขาวโมจิโต้แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าผสมกันได้นี่โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลย นี่ครับท่านผู้ชม เวลาผมรูดแล้วนะครับอันนี้ มันก็จะติดฝักแบบนี้ มันติดฝักแบบนี้ครับท่านผู้ชมมันไม่โฟกัสอะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อันนี้คือมันติดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโฟแตะโฟกัสแล้วก็อาจจะเอามือบังนะครับ นี่อันนี้คือที่ผมรูดแล้วมันติดแล้วมันก็จะเป็น ตุ่มแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับจากตุ่มเล็กๆนะครับ ก็กลายเป็นตุ่มใหญ่นะครับแล้วก็เห็นเป็นสีเขียวๆนะครับผุดขึ้นมานะครับอันนี้คือก็น่าจะติดเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ติดไอ้ตรง ช่อดอกตัวนี้นะครับตรงดอกตัวนี้นะมันจะเหี่ยวไปเลยนะครับเพราะว่าผมเคยสังเกตมาแล้วนะครับ จากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์ที่เคยทดลองทำมานะครับ อันนี้ก็คือน่าจะติดแล้วนะครับ แต่ติดติดไม่เต็มหรอกนะครับท่านผู้ชมครับ ติดก็ช่วงที่อวบๆตรงนี้ อันนี้ก็คือน่าจะ ฝ่อไปนะครับ ก็คือแบบนี้เลยครับ ก็เรารูดเสร็จนะครับ ตัวละอองนะครับ มันจะลงไปตรงช่องแบบเป็นรูเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่แต่ ที่ผมรูดเมื่อกี้ก็คือรูมันเห็นยังไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันเป็น เล็ก มันเป็นดอกใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ ที่เพิ่ง เกสรเพิ่งออกมาใหม่นะครับ ผมก็เลยเพิ่งรูดไปเมื่อวันก่อนนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ เอาไปลองทำตามกันนะครับ ก็ถ้าใครแบบที่เจอดอกแล้วมันมีเกสรขึ้นมาเราก็สามารถรูดได้เลยนะครับ รูดรูดแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือมันติดแล้ว อันนี้มันติดแล้วนะครับ ก็ ปล่อยไว้นะครับ ก็รอให้เขาติดผล อันนี้ก็คือ อันนี้คือคือผลลัพธ์ที่ผมรูด <laughs> รูดต้นธรรมดานะครับ ก็คือต้นต้นนี้ ต้นเขียวธรรมดาต้นนี้นะครับ แต่ก็มี มีตัวนี้มานะครับท่านผู้ชมครับ มีด่างมานะครับท่านผู้ชมครับ มาได้ไง อ่า ก็คือเป็นงานเพาะเมล็ดนะครับ ก็จะไม่เหมือนต้นแม่พันธุ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืองานเพาะเมล็ดนะครับ ถ้าเป็นงานตัดยอดยกยอดนะครับ ก็จะเหมือนแม่พันธุ์ปกติ เพราะว่าเราแค่ตัดยอดไปเฉยๆนะครับ อันนี้ก็คือ ลุ้นด่างได้สบายๆเลยนะครับ แต่ต้นนี้นะครับ ถ้ามันติดติดติดผลติดฝักนะครับท่านผู้ชมครับ มันก็จะด่างเพราะว่าต้นแม่เขาด่างอยู่แล้วนะครับ ก็จะด่างเยอะนะครับ อันนี้ ก็ถ้าใครนะครับ มีดอกขึ้นมาแบบนี้แล้ว แล้วมันเป็นละอองขึ้นมาละอองเกสรตัวผู้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถรูดเลยท่านผู้ชมครับรูดเลย รูดเพื่อให้ละอองเขานะครับไปผสมกับ ตัวเมียนะครับ ในช่องนั้นนะครับ มันจะเป็นช่องเล็กๆนะครับท่านผู้ชม อาจจะเห็นเป็นจุดๆๆๆคือเป็นช่องที่มันเกสรจะหล่นลงไปนะครับ อันนี้จากการสังเกตด้วยตัวเองเลยนะครับท่านผู้ชมครับ จากการสังเกตเลยนะครับ แล้วก็มันก็ติดผลจริงๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวถ้ามันติดยังไงเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามันติดแบบเป็นตุ่มเม็ดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมรีวิวให้ชมกันอีกนะครับ ก็มีหลายนะครับ มีมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์เจ้าสัว แล้วก็ก้านดำด่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด่างโมจิโต้นะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่า ข้อมูลอาจจะผิดพลาดนะครับ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็คือผมทำตามที่ผมเคยทำมาแล้วมันได้ผลนะครับ ผมก็อยากเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ